เอ่อมีคนกดมาหาพี่เรื่อยๆ
เหรอ
ในระหว่างคืนนี้ถ้าพี่ยัง live อยู่แบบก็น่าจะมีคนกดมาขอ
โอ้
pk อะไรเงี้ยเรื่อยๆก็เดี๋ยวตอนนี้พี่พักก่อนก็ได้ค่ะแต่หนูคิดว่าน่าจะมีมาอีก
อืม ได้ครับขอบคุณน้องฟางมากนะครับ
โอเคขอบคุณนะคะพี่เดน Have a nice day ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับได้ ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ
See ya บ๊ายบายขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บาย เดี๋ยวหายป่วยเมื่อไหร่นะโดนทำโทษร้องเพลงจะไม่กลัวเลยเอาแล้วคอมเมนต์หายไปไหนเนี่ย เฮ้ยคอมเมนต์หายทุกคน อ่ะคอมเมนต์ต้องกดเลื่อนขวาหายไปเลยอ่ะ เอ้ยนั่นแหละอ๋อนี่ไงสนุกไหมสนุกครับสนุกดีจนเพลินแล้วเนี่ย กะว่าจะลง live ทุ่มครึ่งนี่สองทุ่มแล้วไปต่อเด่นไม่ทักเทพเทคทักเทพคืออะไรผมงงมากเลยไม่ได้ทักเทพเลยคืออะไรอะ ทักได้ทักเทพเทพ เทพคืออะไรอะ พี่ก็เหรอเข้าแล้วออกยากเออจริงเข้าแล้วออกยากติดใจแล้วคุณเด่น ไปต่อไปไหนต่อล่ะคุณ เทพคือคนเปย์ อ๋อลืมอ๋อ ขอบคุณคนที่ให้เราของรางวัลครั้งที่แล้วด้วยนะครับ ลืมมัวแต่โฟกัสบทลงโทษ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษขอโทษไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้โทษทีครับใคร เอ็ม วี พี อ่ะเมื่อกี้ไม่รู้เลยเทพดาด้าขอบคุณคุณดาด้านะครับคุณดาด้าขอบคุณมากครับขอโทษคุณดาด้าด้วยครับผมจะไม่ทำอีกแล้ว ขอโทษครับ โอเคไหนลองไปดูคนที่จะเรานี่กันนะแต่ตอนนี้คือไอคอมเมนต์มันถูกปิดหายไปต้องเลื่อนซ้ายอย่างเดียวเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหาหาคนอื่นก่อน เอ็ม วี พี ขอบคุณ โอ้ตอนนี้วินเขายังอันนี้อยู่ ฮาน่าเหมือน ฮาน่าเหมือนยังไม่รับผมอะ เอาออฟไลน์แล้วลูก ออฟไลน์เอ้ยเหมือน เหมือนออฟไลน์ไปแล้วอยู่ในการแข่ง live อยู่ในการแข่ง live แต่เหมือนเขารับไปแล้วแต่อยู่ในการแข่ง live ทุกคน ตอนนี้นางอยู่ในการแข่ง live เป็นไง โอเคเปล่าวันนี้จะให้ไปต่อ จิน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  เอ่อจียอนเหมือนไม่ออนไลน์ครับผม จิน จินคือใครจิน มันมีหลายคนมากเลยจินเนี่ยห้าจุดสี่เฮ้ยเพื่อนผมทักมาว่าเข้าวงการ pk หรือเพื่อน เพื่อนแบบสมัยมัธยมอะไม่ได้คุยกันนานมากอยู่ในการแข่งขัน live เดี๋ยวถ้าผมลง live โกรธไหมอะถามตอนเนี้ย ถ้าผมลงตอนนี้จินรถแห่ จินรถแห่ ฮายอนจินปะฮวงฮายองจิงอะไรสักอย่างปะ ฮายองจิงอะไรปะใช่ใช่ทุกคนบอกว่าใช่ น้ำฟ้า live แล้วอ้าว อะไรวะเนี่ยบอกน้ำฟ้าพิมพ์ไปไปบอกน้ำฟ้าว่าพี่เด่นคุณ on อยู่วันนี้บอกว่าจะไม่เล่นผมชวนน้ำฟ้าแล้ววันนี้น้ำฟ้าบอกว่าวันนี้ไม่ได้เล่นพี่ เศร้ามาก อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มเพิ่มจินไว้ก่อน ทุกคนถามจริงเหอะผมเอาเพิ่มผมเพิ่มจินไปแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ายังไง ถ้าผมเพิ่มจินไปแล้วอย่างเงี้ย ชาลีมันไม่ on add ไปแล้วยังไม่รับเลย กาวี จินไม่ว่างใช่ เออใครวะกาวี ตอนนี้ผมติดตามเยอะมากทุกคน ผมลง live ได้ปะพรุ่งนี้ผมทำงาน <laughs> ฮาน่าโอเค add ไปแล้ว พิมพ์เหรอพิมพ์เขาจะอะไรวะโอเค add แล้วนะ ทุกคนสภาพ พาผมทำอะไรกันเนี่ย ทุกคนทำงานไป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 โอเคโอเค ลูกๆ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากวันนี้ ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวคุยกันมีเรื่องอะไรก็คุยกัน จะได้คุยกับแฟนคลับด้วยดีดีดีหาสาวๆขึ้นมาร้องเพลงอย่างร้องแล้วไม่มีเสียงไม่สบาย มาใหม่โอเคกาวีคู่จิ้นพิมพ์โอเคเดี๋ยวไปแย่งคู่จิ้นรอเล่นรอเล่นเออครับโอเคขอบคุณครับทุกคนครับขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่ในวันหน้านะครับพรุ่งนี้ผมทำงานไม่รู้ว่าจะได้ live หรือเปล่าเดี๋ยวคุยกันขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับแล้วเจอกันครับ